ถ่ายตรงนี้ถ่ายลูกชิ้นด้วยบอกยังอ่ะ
โอเคครับ
พูดได้สิตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
วันนี้ผมอยู่เตาเขาไม่ใช่เตา
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
ขอเตาครับเขา
อุ้ยอุ้ยแล้ววันนี้อุ้ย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 
อาหารเต่านะครับทุกคน
ว้าวสองนี่
วันนี้จะเห็นเต่าตัวหนึ่งที่กินไป
เออ น้ำตกน้ำนะ
เต่า เต่าเต่าอยู่ข้างหลังอ่ะ
ถ่ายให้นิ่งๆนิ่งๆจะใส่ไปใส่มาลูกเออ
ครูวางรู้ไหมว่า ไม่เต่า
มาแล้วมาแล้วถ่ายเร็ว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 
ไม่เต่าแบบครูวางรู้ไหมว่ามีเต่าลายตัวเงินตัวทองด้วยนะ
อืมโอ้ยแต่ก่อนครูมาบ่อยนะนี่ไม่ได้มาเป็นหลายสิบปีแล้วนะเนี่ย
ผมจะชอบ
อู้เต่าน้อย
เห็นไหมคะเห็นไหมคะ
เต่าน้อย
อ๋อเต่าน้อยไปไหนแล้วล่ะมีแต่ตัวนี้มากินตลอดเลยให้เต่า
นู่นนู่นคุณมากนู่นชมพูเต่าน้อยอยู่ตรงกลาง
อ๋อนี่ก็ดีเนาะก็มีทำทางให้ลงด้วยอ่ะ แต่ก่อนเนี่ยลงลำบากอันตราย
จับเลย
โอ้ยมันจิ้มยากนี่
เต่าน้อยตัวนู้น
มาจิ้มให้ ให้ตอนกินมั่ง เต่าน้อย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 ให้กินมั่งลูก
โอ้
เห็นไหมคะ
สวัสด
ฮัลโหลสวัสดีีตอนนี้เราอยู่ที่เขามอวัดประยุรวงศาวาสนะคะ มากับจูกับจอนะคะ
วันนี้มาแค่สองคนนะครับ
อ่า คงนะคงแข็งแรงนะ มาทำทานให้เต่านะ ทำไมรู้ว่าเข้าทางนี้อ่ะประตูนู้นมันปิดแล้วอ่ะ
อ๋อครูผม
เคยมาเหรอ
ไม่ครูผมมาเป็นลอกแล้ว
อ๋อปกติค่อยเข้าทางนี้เหรอ
โอ้ทางนี้เข้าได้ทางนี้เข้าได้
ได้เห็นเขาปิดประตูก็เลยนึกว่าเขาปิด
เขาปิด
อืมอร่อยอร่อย
ครูรู้ไหมว่ามันมีปลา ปลาอะไรปลาทอง
เออ
มีอะไรสีแดงด้วย
นี่ถ่ายบริเวณเนี่ยเนี่ยถ่ายให้ชัด
สวยมากเล
อ่า
ย วันนี้ผมมาเขาเต่าครับ
มีอะไรบ้างคะ มี
วันนี้มีเต่า บุมผมได้ให้อาหารเต่าจริงนะครับ
เขาเริ่มใหม่จาก
นี่เต่า
กด <laughs> อ่าแล้วก็ถ่ายภาพบรรยากาศข้างบนลงมา ลงมาถึงให้เราเห็นเต่าเต่ามาคอยกันอย่างแรก กินนะมาให้ทานนะโคงโออันแช่โหแข็งแรงนะกันใหญ่เลยอ่ะให้ไม่ทันเลยอ่ะ ขอบคุณค่ะ แข็งแรงแข็งแรงนะ โอ้ยโอ้ยมันผลักตัวเล็กลงไปอ่ะ
อืมตายแล้วจังเลย
กดหัวตัวเล็กลงไปเลยอ่ะสงสารนะตัวเล็กมาแล้วลูก ตัวเล็กมาเลยลูกเออมาแล้วมาแล้ว อย่าให้เต่าตัวอื่นอีกนะครับครู ตัวเล็กมันตก อ่าอ่าในในไปให้ลูก ถ่ายเห็นไหมครับ โอ้โหต้องแจกบัตรคิวนะ
ต่อคิว
ต้องแจกบัตรคิวนะอย่าแย่งกันนะ
ต่อคิวเข้าใจไหมเต่า
อ่าเข้าใจไหมเต่า
เอามาหนึ่งบาท
เดี๋ยวผมจะปั้นดินน้ำมันเป็นเต่ามาให้ดูนะ
ดูนู้นนะครับดูนู้น
นี่ไงนี่นี่นี่ตัวเบลอเลยเนี่ยปั้นแบบนี้เห็นไหมลูกถ่ายแล้วถ่ายไปที่เขาเลย
เต่าจ้องจะเล่นผม
มามองแบบนั้นอ่ะ
นี่เต่าไปที่โอ
มาดูนี่ดิ
้
มาดูดิ
นี่ปูปูเต่าปูเต่า
มาดูนี่
โอ้โห
เขาจ้องจะแย่งคุณ
เก่งเก่งเก่งปูเต่าเลยนะ
โอ้ไม่ปูมาแล้ว
โอ้อันนี้ไม่เห็นเจอสภาพน้ำเลยเนาะ
อู้เต่า
ภาพน้อยอยู่สองคนนี้
โอ้น้องสแตมมาต้องชอบเลยเนี่ย โอ้ยโอ้ยเขาปีนมาแล้วนายเยอะเลยเขาหิวอ่ะ
เขาหิวมากเลยอ่ะ
จะได้นี่ตัวใหญ่มันแย่งตกไปเลยว้าย
กับเต่าเลย ดูดิ
โอ้ มองหน่อย จอนไปอยู่ด้วย
มา
สาม สองหนึ่ง
ที่เตาน่ะฉันจะให้อาหารนาย แค่อิ่มนะ
เสียไปทีละสองลูก เต่าไม่เอา
เต่ากินทุกอย่าง ระวังมือ อันนี้สิ โอ้โดน เอาเลย
เต่ากัดมา
เย้
ผมเจอเต่าปู่เนี่ยต้นปู่
ฟูนี่มาเป็นฟูนี่
เต่าใหญ่มาก ปูใหญ่มาก ปูลองยืนมาถ่ายตรงนี้สิ ปูลองมายืนถ่ายตรงเนี้ยเนี่ยเต่าใหญ่มากอะปู มีเต่าเป็นปู ปูมันมีเต่าตรงนี้มีมีตะไคร่ติดด้วย เนี่ยตัวเนี้ยน่ะ ใหญ่มาก ปูเดี๋ยวปูตามผมมาผมจะพาไปดูเต่าอยู่ตรงนั้นน่ะ
เต่ายักษ์ นี่ให้นี้ดีกว่า จะได้เหรอ
อะไร นี่มันกลัวดิ มันคือพญานาค ตุ้ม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 
ไม้แก่นะ วันนี้จะผมจะให้อาหารเต่า วันนี้จะหาเต่ากันครับมันคือเต่า ที่กินไปแล้ว แต่ไม่รู้อ่ะ ให้ตาดูน้องดีกว่า นี่ปู วันนี้มันจะให้อาหารต่อ โอ้ยาจะหนู ได้ละกู กูกินไปจนตัวให้ตายไว้จมน้ำตาย อู้อู้อู้ แล้วนี่ก็หนู โอ้ก็หนูน้อย ฉันจะหนูน้อยแล้ว
อู้เมื่อกี้เต่าเต่ามันงับไปคำนึงแล้วแล้วมันก็ดึงไม้ออกอะแบบ ได้ด้วยทุกคน
กูจะตามมา
นี่ตามมัน มาให้หมด ครับข้าวให้หมด มันมาคำนะ
ป้าป้า ก็เห็นมึงเราเนี่ย มากินกันเหมือนเรา เราอยู่โว้ย มันกลับมา
ทำแบบนี้ก็ได้ เข้มข้น สารพัดทุกอย่าง
บอกให้ผมกอดเต่า
แล้วครับ
เต่าเต่าเต่ามันเป็นช้า
เต่าจะนับคุณได้อะ อืมว่าแต่หลายอัน
โอ้จะเรียกกันเรียกตัวหนู
เรื่องเรื่องไหนผมฟันเองด้วยนะครับครู
ตาเกี้ยวจะตายาว มันอยู่หัวแถบนั้นเดียวถ้าให้ไม่พอเหรอ ทุกคนตอนนี้อ่ะผมเจอเต่าที่หิวโหย ตอนทับหิวโหย ตอนนี้อ่ะ มันโคตรหิวโหยอ่ะ
กระโดด
ตอนนี้มันจะขึ้นมาตะกัดผมแล้วครับช่วยด้วยครับช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยจะกัดผมแล้วทุกคน ฮะ เต่ายากเหรอ
ไม่ครู เต่ามีหน้าเป็นสีส้ม มีกระดองเป็นสีขาวผสมสีดำผสมสีเนื้อผสมสีส้ม
ที่พิเศษมาก
คือเต่าที่มันว่ายแบบแปลก
โอ้ผมกลัวมากเลย
ๆตามผมมา ครับตามผมมานี่
มานี่กลัวสัตว์เรา จะขึ้นมาใน